วิชาการเป็นเลิศ ประเสริฐคุณธรรม นำประชาธิปไตย ใส่ใจชุมชน ฝึกฝนอาชีพ ส่องประทีปภูมิปัญญาชุมชน โรงเรียนหัวหมูวิทยาสรรค์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษามหาสารคามเขตสอง ก่อตั้งเมื่อวันที่หนึ่ง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า โดยหลวงผดุงประชากร นายอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยในขณะนั้น ปัจจุบันบริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการนรินทร์ ศรีสว่าง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีโครงสร้างการบริหารงานของสถานศึกษา สี่ กลุ่มงาน ดังนี้ กลุ่มงานบริหารงานวิชาการ กลุ่มงานบริหารงานงบประมาณ กลุ่มงานบริหารงานบุคคล และกลุ่มงานบริหารงานทั่วไป การจัดการเรียนรู้รูปแบบ STEM ศึกษา ร่วมกับสื่อ STEM School Kit รายวิชาวิทยาศาสตร์ เรื่อง ธาตุอาหารของพืช ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ครูผู้สอน นางสาวพิรดาถนัดค้า และนางสาวจุฑามาศหนูเสน การจัดการเรียนรู้ด้วยรูปแบบ STEM ศึกษา S Science การจัดการเรียนรู้เรื่องธาตุอาหาร T เทคโนโลยี การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัย การสืบค้นข้อมูลอินเทอร์เน็ต E Engineering กระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม M Mathematics การสร้างทางเรขาคณิต อัตราส่วน และการวัด
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะคุณครูจะพานักเรียนเข้าสู่บทเรียนเรื่องธาตุอาหารของพืชค่ะ ซึ่งในครั้งก่อนนะคะ เราได้เรียนเรื่องปัจจัยในการเจริญเติบโตของพืชไปแล้วอ่ะคุณครูจะมาทบทวนความรู้ พืชใช้ปัจจัยอะไรในการเจริญเติบโตบ้างคะกลุ่มไหนตอบได้บ้างอ่ะโต๊ะหนึ่งค่ะ
ดินค่ะ ดินค่ะ
ดินค่ะ
น้ำค่ะ
น้ำค่ะ
แสงค่ะ
แสงค่ะ
อากาศค่ะ
อากาศค่ะ ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องค่ะแล้วคิดว่ามีอะไรอีกไหมที่พืชจำเป็นในการเจริญเติบโต
คลอโรฟิลล์ค่ะ
คลอโรฟิลล์อ่ะก็จำเป็น เพราะว่าคลอโรฟิลล์ใช้ในอะไรคะ ใช้ในการอะไรเอ่ย
สังเคราะห์
สังเคราะห์ด้วยแสงอ่ะมีอะไรอีกที่พืชจำเป็นในการเจริญเติบโต
ธาตุอาหารครับ
ธาตุอาหารของพืชค่ะ ซึ่งวันนี้เรากำลังจะได้เรี พอดีเลยค่ะ วันนี้นะคะคุณครูมีภาพภาพหนึ่งมาให้นักเรียนดู อ่า นักเรียนคิดว่าภาพนี้เนี่ยใบไม้ปกติหรือผิดปกติคะ
ผิดปกติค่ะ
รู้ได้ยังไง รู้ได้ยังไงว่าผิดปกติ ผิดปกติยังไงบ้างอะลองอธิบาย
เพราะมีใบสีเหลืองและมีรอยจุดสีดำที่เหมือนจะเน่าค่ะ
อืม มีใบลักษณะสีเหลืองและมีจุดสีดำตรงปลายที่เหมือนจะเน่า ทุกคนคิดว่าถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
อ่า เราสังเกตเห็นว่าเนี่ยมันมีสีเหลืองนะแล้วมันก็เป็นจุดสีดำทุกคนตอบว่ามันผิดปกติ แล้วทำไมมันถึงผิดปกติคะคิดว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรอ่ะ คิดว่าขาดอะไรคะ
ขาดธาตุคลอโรฟิลล์ค่ะ
ขาดธาตุคลอโรฟิลขาดคลอโรฟิลค่ะคิดว่าขาดอะไรอีก อะไรที่เป็นปัญหาสำหรับใบสีเหลืองคะคิดว่าพืชจะขาดอะไร สาเหตุมาจากอะไร
ขาดน้ำค่ะ
ขาดน้ำอ่าคิดว่าใบสีเหลืองนี้เกิดจากอะไรอีกอะใครจะลองตอบ
ขาดธาตุอาหารค่ะ
ขาดธาตุอาหารนะใบสีเหลืองและมีจุดสีดำตรงนี้เกิดจากการขาดธาตุอาหารค่ะนักเรียนทุกคน ซึ่งเราจะได้มาเรียนกันต่อว่าธาตุอาหารของพืชมีอะไรบ้าง แต่คุณครูจะลองถามเซิร์ฟๆดูก่อนว่า ไหนใครเป็นคนที่สืบค้นเก่ง ธาตุอาหารอะไรเอ่ยที่ทำให้เมื่อพืชขาดแล้วใบจะมีสีเหลืองคะอ่าใครตอบได้
ขาดธาตุไนโตรเจนค่ะ
ขาดธาตุไนโตรเจนปรบมือให้เพื่อนค่ะ ทราบแล้วว่าจากการที่ใบไม้ใบสีเหลืองและมีจุดสีดำนั้นเกิดจากการขาดธาตุอาหารนั่นเองนะคะ ซึ่งเราก็จะไม่ได้มาเรียนคุณครูก็จะสอนต่อว่าธาตุอาหารมีอะไรบ้าง แล้วนักเรียนล่ะคะพบปัญหาของพืชในที่อยู่อาศัยเราไหมแถวท้องถิ่นของเราพบปัญหาอะไรบ้าง ไหน แถวบ้านใครมีปัญหาอะไรคะต้นไม้เป็นยังไงบ้างอะยกมือ
หนอนกินใบไม้ค่ะ
เชิญค่ะ หนอนกินใบไม้ โต๊ะสี่บอกว่าหนอนกินใบไม้ เป็นโรคของพืชไหมคะทุกคน ตอบพร้อมกันค่ะ เป็นโรคของพืชไหม
ไม่
ไม่ อันนี้คือธรรมชาติอ่ะมีใครพบโรคของพืชอีกไหมคะ ที่พืชผิดปกติอ่ะเชิญค่ะ โต๊ะสามค่ะ
อ่าเกิดจากการรากเน่าค่ะที่น้ำท่วมหรือว่าพื้นไม่แห้งค่ะ
อ่ารากเน่า มีรากเน่า แล้วมีอะไรอีกบ้างคะ โต๊ะสองค่ะ เห็นโต๊ะสองเมื่อกี้ยกมือมีอะไรบ้างอ่ะปรึกษากันปรึกษากัน
พืชไม่ออกดอกค่ะ
พืชไม่ออกดอกค่ะ พืชไม่ออกดอกก็เป็นปัญหาของพืชนะ ทีนี้มีอะไรอีกคะที่เป็นปัญหาของพืชที่เราเจออีกในท้องถิ่นของเรา
ลำต้นไม่แข็งแรงครับ
ลำต้นไม่แข็งแรงนะคะ ซึ่งปัญหาเหล่านี้นะคะ ก็เป็นปัญหาที่นักเรียนพบกับพืชในท้องถิ่นของเราใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นพืชไม่ออกดอก ลำต้นไม่แข็งแรง รากเน่า ยอดเน่า หรือว่าใบเป็นสีเหลืองนั่นเองนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่า นี้ เนื่องจากว่าพืชกำลังเป็นโรคค่ะ เนื่องจากขาดธาตุอาหารนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาสอนเรื่องธาตุอาหารของพืช ซึ่งธาตุอาหารของพืชนะคะ ก็จะมีอยู่สอง สองแบบนะคะ ก็คือเป็นธาตุอาหารที่เป็น มหภาคค่ะ เดี๋ยวไปตัดนี่ อยู่ไกลซะด้วย อ่ะธาตุอาหารที่เป็นมหภาคนะคะ ก็คือธาตุอาหารที่พืชจำเป็น มหาคืออะไรคะ แมคโครคือแปลว่ามาก แปลว่าพืชจำเป็นไหม ต้องการมากไหมคะ
มาก
ต้องการมากอ่ะทุกคนอ่านพร้อมกันธาตุอาหารหลักจากน้ำและอากาศ
ธาตุอาหารหลักจากน้ำและอากาศ คาร์บอน ออกซิเจน ไฮโดรเจน
อ่ะ
ธาตุอาหารหลักในดิน ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม
อืม ธาตุอาหารรองในดินมีอะไรบ้างคะ
แคลเซียม แมกนีเซียม
กำมะถันอ่ะสิ่งเหล่านี้นะคะก็คือจะเป็นพืชต้องการในปริมาณมาก แต่จะมีธาตุอาหารที่พืชต้องการในปริมาณที่น้อยลง เขาเรียกว่าจุลธาตุคือไมโคร ไมโครคือเป็นธาตุอาหารเสริมค่ะ ก็จะเป็นพวกธาตุเหล็ก แมงกานีส โบรอน โมลิบดีนัม ทองแดง สังกะสี คลอรีน และนิกเกิลค่ะ ซึ่งเหล่านี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทุกคน ค้นหาสืบค้นข้อมูลว่าหากขาดธาตุอาหารเหล่านี้ พืชจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วเราจะมาทำใบงานกันค่ะ อ่าจับกลุ่มสืบค้นได้เลย อ่าแต่ละคนสืบค้นได้เลยค่ะ ค่ะในระหว่างนี้นะคะ คุณครูก็จะแจกใบงาน ค่ะจากการที่นักเรียนทุกคนได้ทำใบงานนะคะ เราก็ทราบแล้วว่า พืชเมื่อขาดธาตุอาหารแต่ละอย่างจะเป็นยังไง ตอนนี้นะคะเรามาร่วมสรุปพร้อมกันค่ะ ถ้าพืชขาดไนโตรเจนจะเป็นยังไงคะ
ใบแห้งและเหี่ยว
อ่าใบแห้งและเหี่ยวใบจะเป็นสีอะไรคะตอบให้ครูชื่นใจ
สีเหลือง
อ่าใบจะเป็นสีเหลืองรูปตัว V ขนาดของใบจะเป็นไงคะ เล็กลง
ใบลง
ลำต้นก็จะแคระแกนและมีผลผลิตต่ำนะคะได้แบ่งกลุ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กลุ่มที่หนึ่งยกมือค่ะ ค่ะ กลุ่มที่สอง กลุ่มที่สาม และกลุ่มที่สี่ค่ะ ทั้งสี่กลุ่มนี้นะคะจะเป็นกลุ่มที่เราจะได้ทำการทดลองร่วมกัน ได้ออกแบบผลิตภัณฑ์ร่วมกันนะคะ แล้วเมื่อเราเรียนแล้วเรารู้แล้วว่าพืชมีทั้งธาตุอาหารหลักและธาตุอาหารรองนะคะ ที่จำเป็น นักเรียนคิดว่าเรามีวิธีการแก้ปัญหาการเจริญเติบโตของพืชได้อย่างไรบ้าง มนุษย์จะทำยังไงคะ ทำอย่างไรได้บ้าง
นำไปทำปุ๋ยหมักครับ
ทำปุ๋ย เอาปุ๋ยมาแก้ปัญหา มีปุ๋ยหมักแล้วทำอะไรได้อีกคะแต่ว่าวิธีการแก้ปัญหาการเจริญเติบโตของพืชเป็นอย่างไรบ้าง มีวิธีอะไรบ้าง ซึ่งวันนี้นะคะคุณครูจะให้ทุกคนได้คิดซิว่าปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนที่เราพบมีอะไรบ้างอ่ะใครเจอปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมอะไรในโรงเรียนบ้างคะยกมือเชิญค่ะเอมิกา
หนูรู้สึกว่าใบไม้มันร่วงทุกๆวันที่ทำบริเวณเขตค่ะ
อ่าใบไม้ร่วงทุกวันเลยที่ทำเขตบริเวณแล้วมีอะไรอีกคะ
มีขยะล้นถังขยะ
มีขยะล้นถังขยะอ่าพบปัญหาอะไรอีก
ใบไม้หล่นตามพื้นเป็นจำนวนมาก ทำให้ไม่เกิดประโยชน์ค่ะ
ค่ะซึ่งเราก็รู้ปัญหาแล้วนะคะ และโต๊ะสองล่ะคะพบว่ามีปัญหาอะไรในด้านสิ่งแวดล้อมของโรงเรียนเราที่เด่นชัดอีกบ้างคะ
ใบไม้หล่นเยอะค่ะ
ใบไม้หล่นเยอะแสดงว่าใบไม้หล่นเนี่ยเป็นปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมที่เราเน้นย้ำเลยใช่ไหมคะ แล้วเรามีวิธีการที่จะแก้ไขยังไงคะ มีวิธีการที่จะแก้ไขยังไงบ้าง เอามันไปทำประโยชน์อะไรดีใบไม้เหล่านี้อ่ะลองคิดซิใบก้ามปูที่หล่นที่เราทำเขตบริเวณอยู่ทุกๆวัน เราจะเอาไปทำประโยชน์อะไรได้บ้าง
ทำปุ๋ยหมักค่ะ
เอาไปทำปุ๋ยหมักค่ะ มีอะไรอีก
ทำกระถางต้นไม้ค่ะ
กระถางต้นไม้
ถุงเพาะชำค่ะ
ถุงเพาะชำค่ะ เอาไปทำอะไรได้บ้าง ทำน้ำหมักได้ไหม
ได้
อ่าเอาไปทำน้ำหมักชีวภาพได้ สิ่งเหล่านี้คือการหมุนเวียนค่ะ เป็นการหมุนเวียนธรรมชาติ เราเอาสิ่งที่เขาล่วงแล้ว ล่วงโรยแล้ว เหมือนจะไม่เกิดประโยชน์ เอามาทำอะไรคะ เอามาเพิ่มมูลค่าให้เกิดประโยชน์เพิ่มมากขึ้นค่ะ ค่ะ
กลุ่มว่าจะทำแบบไหนเคยเห็นกระถางต้นไม้ไหมคะ มันมีแบบไหนบ้าง ทรงห้าเหลี่ยมทรงไหนอีก ทรงสี่เหลี่ยมเป็นวงกลมอ่ะลองคุยกันในกลุ่มสิว่าเราจะออกแบบเป็นแบบ ไหน อ่ะวาดร่างร่างใส่กระดาษก่อน อ่ะลองคุยกัน กลุ่มนี้จะทำแบบไหนกลุ่มนั้นจะทำแบบไหน
ร่างใส่กระดาษก่อน ลองดูให้เกิดแนวคิด เราก็จะร่างแบบในกระดาษก่อนเนาะเพื่อให้รู้ว่าเราจะออกแบบไปในลักษณะไหน นะคะ อ่ะเว็บ
นี้นักเรียนสามารถไปหาใน Google ได้
นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปร่างที่เขาออกแบบ อย่าง
กระถาง
ต้นไม้ของเราลักษณะแบบนั้นก็น่าสนใจที่มันเป็นห้าเหลี่ยมนะคะ
ด้านใส่สองด้าน ถ้าใครจะทำเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะ เอาสองด้านใส่สองด้าน เสร็จแล้วเอาหนึ่งรูเนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ย ยัดเข้าไปตรงนี้ ยัดเข้าไปตรงรูแล้วก็ล็อกเข้าใจไหมคะ เราก็จะได้รูปทรงที่มันมีลักษณะของสี่ด้าน อ่ะกลุ่มไหนที่ทำสี่ด้าน
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มสี่จะมานำเสนอรูปแบบกระถางต้นไม้จากสื่อ STEM School Kids
พวกเราเลือกทำเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มหนึ่งจะมานำเสนอ รูปแบบกระถางต้นไม้ จากสื่อ STEM School Kids
พวกเราเลือกออกแบบรูปทรงห้าเหลี่ยมครับ
สื่อ STEM School Kids ช่วยถ่ายทอดออกแบบแนวคิดเป็นรูปธรรม
สามารถใช้สร้างชิ้นงานเป็นต้นแบบเพื่อปรับปรุงอย่างเร็วและง่ายดายค่ะ
กระตุ้นและเปิดโอกาสใช้จินตนาการและความคิดสร้างสรรค์
ช่วยให้พวกเราออกแบบผลิตภัณฑ์ต่างๆ ได้อย่างไร้ขีดจำกัดและเพิ่มมูลค่าค่ะ ว้าว
วันนี้วันที่สามแล้วนะคะผักบุ้งของเราก็เริ่มโตแล้วครับมีจำนวนห้าต้นครับ
ดีค่ะ วันนี้วันที่สามผักบุ้งของเราโตสี่ต้นค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่เจ็ดแล้วนะคะผักบุ้งของเราโตแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่เจ็ดแล้วนะคะ
ผักบุ้งของเราก็เริ่มโตแล้วนะคะ